ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับโกรฟีดพารวยผมดร.วัชตะปัทมาลัยวันนี้ไม่ใช่มาคนเดียวนะครับโดยได้รับเกียรติจากท่านปลัดเดช
ครับผม
นะฮะนำโกรฟีดมาให้พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงไก่ไข่ปรากฏว่ามาเจอกับน้องช่าง
ครับ
น้องช่างครับอยู่ที่ไหนครับ
อยู่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ
อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
ครับ
ครับแล้วที่ถืออยู่นี่ โกรฟีดกระสอบนี้
โกรฟีดครับ
ครับก่อนที่น้องจะใช้โกรฟีดเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรในเล้าไก่ไข่ของเราบ้างครับ
ครับก็ปัญหาก็จะมีกลิ่นแก๊สแรง
กลิ่นแก๊สนี่มันเกิดจากอะไรฮะ
ก็จากไอ้ขี้ไก่นะครับ
ขี้ของไก่อืมแล้วเลี้ยงเป็นหมื่นตัวเนี่ยแก๊สมันก็รุนแรง
ครับ ครับ
พอเดินเข้าไปนี่ได้กลิ่นเลย
ได้กลิ่น
ครับ แล้วเป็นไงบ้างฮะ
ก็พอใช้ตัวนี้ก็จางแก๊สก็ไม่ค่อยมีครับ
พอใช้ตัวนี้ไป โอ้โหท่านผู้ชมครับพอใช้โกรฟีดผสมอาหารให้ไก่
ครับ
อัตราส่วนทราบไหมเท่าไหร่
ก็หนึ่งกิโลต่อสามร้อยครับ
หนึ่งกิโลต่อสามร้อยนะฮะหนึ่งกิโลของโกรฟีดใช้ผสมหัวอาหารให้ไก่ครับท่านปลัดครับ
หนึ่ง หนึ่งกิโลนี่แหละครับ
ใช่ครับ
อืม
ผสมหัวอาหารสามร้อยกิโลแล้วให้ไก่กินปรากฏว่ากี่วันครับ
ก็ประมาณสามถึงสี่วันครับ
ประมาณ สามสี่ วันกลิ่นแก๊สเป็นไงฮะ
จางลงครับ
จางลงอืมนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเกาหลีใต้นะครับนำมาให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่และเกษตรกรที่เลี้ยงไก่ไข่
ครับ
นะฮะและนอกจากนั้นเรายังเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ไก่ก็ตายน้อยลงครับ แล้ว
โอ้โหครับ
เปลือกไข่ก็จะดีขึ้นจะเข้มเปลือกไม่ค่อยบาง
ครับโอ้ตรงนี้คือจุดไคลแม็กซ์เลยครับท่านผู้ชมครับถ้าในฟาร์มไก่ของเราไม่ตาย นั่นก็คือเกษตรกรได้กำไรแล้วฮะ
กำไรเพิ่มขึ้น
นะครับ ครับ
เดี๋ยวขอโทษฮะเอ่อไก่ตายเนี่ยตายประมาณเท่าไหร่
ท่าน
ก็อาทิตย์นึงก็ถ้าสี่ถึงห้าตัวครับ
สี่ห้าตัว
อ๋อ
ครับ
จากไก่ หมื่นตัว
ครับ แต่
แต่ตอนตอน
อืม
พอใช้
นี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณตัวหรือสองตัว
โอ้โห
อ๋อลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
ครับอืม
ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะ ตอนนี้อยากจะให้น้องช่างเนี่ยบอกกับเกษตรกรที่เลี้ยงไก่เหมือนกับตัวเองเนี่ย
ครับ
ให้มั่นใจได้ยังไงเชิญเลยครับ
ก็อยากจะให้ใช้ตัวนี้เพราะว่ามันเห็นผลจริงๆครับ
ครับ อันนี้เราเดินทางมาและท่านปลัดเดชของเราก็ต้องการมาพิสูจน์
ครับมาพิสูจน์ฮะ
อันนี้เป็นเกษตรกรจริงๆนะท่านปลัด
ครับ พอได้ฟังท่านดรมานะฮะคุยฟังมาหลายวันแล้ว
ครับ
วันนี้ก็เลยขออนุญาตมาพิสูจน์ดูครับว่าเป็นจริงไหมฮะแล้วก็เห็นผลว่าน้องเขานี่ครับซึ่งเป็นลูกศิษย์เพื่อนผมเนี่ย
ครับ
นะฮะ ก็บอกว่าเป็นความจริงนะครับ ก็ถือว่าได้มาดูได้พิสูจน์แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะมีเคสต่อๆไปที่เราจะเป็นตัวเหมือนงานวิจัยฮะที่ดีมากขึ้นได้ผลมากขึ้นนะฮะมันต้องมีหลายๆเคสนะฮะ
ครับผม ครับ ครับ ครับแน่นอนเลยครับท่านผู้ชมครับเพราะว่านี่คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลกวิทยาศาสตร์ถูกนำมาใช้กับเกษตรกรโดยการผลิตจากบริษัทแม็กซัมซุก
ครับ
จี เอ็ม ประเทศเกาหลีใต้นี่แหละครับคือแร่แม็กซัมซุกบริสุทธิ์มีแห่งเดียวในโลกใบนี้ครับอยู่ที่เกาหลีใต้ครับ ประเทศไทยนำเข้าโดยบริษัทบวรธนสินคอนเซอร์เวชั่นแต่เพียงผู้เดียว ท่านประหลัดครับนวัตกรรมตัวนี้นะฮะ เขาได้ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ออกไปทั่วโลก
ครับ
โดยในสหกรณ์ที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ คือสหกรณ์นงเฮียบ นะครับเขาใช้ตัวนี้อยู่ครับ
ครับครับ
นะฮะ แล้วก็เราจะตามไปพิสูจน์กับท่านผู้ชม ที่เป็นเกษตรกรเพื่อที่จะยกระดับให้ดีขึ้นออกสู่ตลาดนานาชาติโดยเฉพาะ เอ อี ซี ครับท่านปลัดครับ
มานับว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ยอดเยี่ยมนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าเกษตรกรสามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้ทำให้การตายของไก่ลดลงนะฮะ
ครับ
ทำให้การเติบโตดีและที่สำคัญนะครับ ทำให้แก๊สหายไปได้ผมว่ามันจะช่วยให้กับ ช่วยสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะเพื่อนบ้านนะฮะก็คงไม่มีปัญหากันนะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
ถ้าแบบนี้นะครับมันสามารถไปช่วยทั้งฟาร์มหมูเอ่ยฟาร์มปศุสัตว์อื่นๆได้ด้วยผมว่าเป็นไปได้นะครับที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ เอ อี ซี ได้อย่างมีคุณภาพ
ครับผมนี่คำยืนยันจากท่านปลัดอาวุโสนะฮะปลัดเดชของเรานั่นเอง และวันนี้ทางรายการ
เอาเอาอาวุโสนี่คืออายุมาก
<laughs> ครับมากด้วยความรู้ครับท่านผู้ชมครับท่านติดดินจริงๆครับเดินทางมาพบกับเกษตรกรด้วยตัวเองและวันนี้ทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณน้องช่างของเราทางรายการของเราจะกลับมาเยี่ยมชมใหม่อีกครั้งหนึ่ง